บทที่ 19 อดีตของ ซอบ ชั้น 2 ของฐาน AVG เป็นห้องฝึกซ้อมและห้องพักของผู้เล่น ส่วนชั้น 3 เป็นสำนักงานของทีมงาน เมื่ออินซือเจียมาถึงห้องผู้จัดการสอวี่เซาชิวกำลังดูวิดีโอซ้ำอยู่พอดี ก๊อกก๊อกสอวี่เซาชิวได้ยินเสียงเคาะประตูก็เงยหน้าขึ้นจากจอ นายมาทำไม อินซือเจียปิดประตูแล้วพูดว่า ผมอยากมาดูวิดีโอซ้ำเมื่อกี้ สอวี่เซาชิวสงสัย นายกระตือรือร้นขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันเพิ่งบอกในกลุ่มว่าจะมาวิเคราะห์การเล่นร่วมกันตอนค่ำนะ มีบางจุดที่ผมสนใจเลยอยากดูทันที สอวี่เซาชิว ได้สินายมาดูเลยฉันกำลังดูพวกนายเล่นอยู่พอดี อินซือเจียดึงเก้าอี้ว่างมานั่งเลื่อนแถบเวลาไปที่การต่อสู้ในโพชิงกี้แล้วเริ่มดูอย่างละเอียด สอวี่เซาชิวแกะเมล็ดทานตะวันอยู่ข้างๆ ฉันก็ว่าจะถามอยู่ทำไมนายถึงหยิบสไนเปอร์มาเล่น ในช่วงแรกซอบเคยเล่นสไนเปอร์การสังหาร 4 คนติดใน PUBG ที่ทำให้เขามีชื่อเสียงเมื่อ 3 ปีก่อนก็เป็นการใช้สไนเปอร์ แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงของกลยุทธ์ และสมาชิกในทีมมีบทบาทที่ชัดเจนขึ้น ทุกวันนี้เขามักจะใช้ปืนไรเฟิลหรือปืนลูกซอง เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถยุติการต่อสู้ในระยะประชิดได้เร็วขึ้น หยิบมาได้แบบกระทันหันเดิมทีตั้งใจให้วูฟเล่นสไนเปอร์แต่เขาตายไปแล้ว สอวี่เซาชิว ก็ได้ นายก็โชคดีนะหยิบสไนเปอร์ที่ดีมาเล่นได้แบบกระทันหัน อินซือเจียเลื่อนไปที่นาที 17:36 น.ในภาพเขาใช้ปืน M24 ยิงหัวดราก้อนที่รีบมาสนับสนุนในนัดเดียว ในวินาทีต่อมาเขาต้องการยิงยูนิคกลับไปแต่ยิงไม่โดนอีกฝ่ายตัดสินตำแหน่งของเขาได้อย่างรวดเร็ว กระสุนเฉียดตัวเขาไปอย่างหวุดหวิด เขาลากแถบเวลาถอยหลังไปดูอีกครั้ง อินซือเจียครุ่นคิดวิดีโอซ้ำของทีมชุดที่สองอยู่กับนายไหม สอวี่เซาชิวกำลังตอบข้อความทำงานในวีแชทเมื่อได้ยินดังนั้นก็เงยหน้าขึ้น อยู่นายจะทำอะไร ขอผมดูหน่อย สอวี่เซาชิวเลิกคิ้วเดินไปปรับวิดีโอซ้ำการเล่นของทีมชุดที่สองนายไม่เคยขอวิดีโอซ้ำการฝึกซ้อมของทีมชุดที่สองเลยนะ ใครทำให้นายสนใจขนาดนี้ อินซือเจีย นายลองเดาดูสิ สอวี่เซาชิว สอวี่เซาชิวกรอกตาแล้วเดินเข้ามาดูใกล้ๆ มอวูฟคนนี้ยังประสบการณ์น้อยไปนะถูกหลอกได้ยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวตอนค่ำฉันจะด่าเขาให้หนักเลย ระเบิดสองลูกของต้าสู้นี่โยนยังไง สิ่งที่ฉันสอนเขาไปลืมหมดแล้วเหรอ ยูนิคที่ซุ่มอยู่คงหัวเราะจนปากจะฉีกถึงรูหูแล้วมั้ง อินซือเจียปรับเป็นความเร็ว 1.5 เท่าหาช่วงที่ตัวเองอยู่บนหลังคาแล้วดูอย่างละเอียด สอวี่เซาชิวก็ไม่ว่างเขายังคงบ่นไม่หยุด ตำแหน่งที่นายเลือกก็โอเคนะยิงกดดันได้ดียากที่จะถูกจับได้ น่าสงสารดราก้อนที่มีแค่หมวกระดับ2แถมยังถูกนายสไนเปอร์อีก หมวกระดับ3ของยูนิคไม่น่าจะง่าย เดี๋ยว สอวี่เซาชิวขมวดคิ้วหยิบเมาส์มาลากกลับไปดูอีกครั้ง การหาที่กำบังของเขาในรอบนี้เร็วมากเขารู้ได้ยังไงว่านายอยู่ที่นั่น การฟังเสียงเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ?
อินซือเจียผมหันไปยิงเขาทันทีหลังจากสังหารคนไปแล้วตอนนั้นเห็นเพียงเงาที่แอร์วบผ่านไปแอร์วบเดียวแทนที่จะเป็นการฟังเสียงผมคิดว่ามันเป็นปฏิกิริยาโดยสัญชาตญาณมากกว่า ครู่หนึ่งอินซือเจียลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าเขาดูเหมือนจะเดาได้ว่าผมอยู่ที่นั่น ปากของสอวี่เซาชิวค้างอยู่พักหนึ่งนายหมายความว่าเขาใช้โปรแกรมโกงเหรอ เป็นไปไม่ได้คอมพิวเตอร์ในฐานไม่สามารถติดตั้งโปรแกรมโกงได้ อินซือเจียส่ายหัวครุ่นคิดไม่ใช่ผมย้อนคิดดูแล้วเมื่อก่อนตอนที่ผมเล่นสไนเปอร์ที่โพชิงกี้ผมมีนิสัยชอบเลือกหลังคาตึกนี้จริงๆแต่นั่นมันนานมาแล้วหลังจากที่ทีมเปลี่ยนไปโดดที่จอโกโปผมก็ไม่มีนิสัยนี้อีกแล้ว ครั้งนี้ย้ายมาที่โพชิงกี้พอดีได้สไนเปอร์ก็เลยขึ้นไปที่นี่อีกครั้ง อ้าวสอวี่เซาชิวครุ่นคิดอย่างจริงจังแล้วก็เข้าใจทันที โอ้งั้นก็แสดงว่าเขาเป็นแฟนคลับตัวยงของนายสิ เหมือนเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างเขาคงดูวิดีโอการแข่งขันของนายเป็นร้อยร้อยรอบแน่ ไม่แปลกใจเลยที่เขาสามารถเดาได้ว่านายอยู่ที่นั่น อินซือเจียเงียบใช้มือบีบหัวคิ้วเขาไม่ได้ยืนยันความคิดนี้ การแข่งขันในช่วงแรกๆไม่ได้เป็นทางการมากนักไม่แน่ว่าจะมีวิดีโอซ้ำให้ค้นหาทางออนไลน์หรือไม่และตอนนี้แฟนๆที่ดูการแข่งขันก็จะเลือกดูการแข่งขันที่มีชื่อเสียงหรือการแข่งขันล่าสุด ใครจะไปดูการแข่งขันที่เก่าขนาดนั้นแถมยังสามารถจดจำพฤติกรรมการเล่นของเขาได้ทั้งหมดแต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีคำอธิบายอื่นที่สมเหตุสมผลกว่านี้แล้ว สอวี่เซาชิวถามอีกครั้งถ้าเขาเข้าใจนายขนาดนี้ก็น่าจะประสานงานกับนายได้ดีใช่ไหมก่อนหน้านี้นายเคยเล่นเกมกับเขาไหม อินซือเจียเคยเล่นด้วยกัน 2-3 ครั้งไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรมากแค่จำได้ว่าเขาเล่นดีกว่าที่ผมคิดไว้ สอวี่เซาชิวแบมือเอาละอย่าคิดมากเลยบางทีคนอื่นอาจจะไวต่อทิศทางเสียงเป็นพิเศษก็ได้นายควรดีใจนะที่รุ่นน้องที่เราหามาสามารถเล่นได้ดีขนาดนี้ฮ่าฮ่าฮ่า อินซือเจียลุกขึ้นด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ยใช่สิสามารถหลอกรุ่นพี่จนสังหารได้ผมจะไม่ดีใจได้ยังไง สอวี่เซาชิวหดคอรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวฉันจะไปบอกเขา ลังเลอยู่ครู่หนึ่งสอวี่เซาชิวก็เปิดปากถามนายไม่ค่อยพอใจวูฟใช่ไหม พวกนายอยู่ทีมเดียวกันแล้วและต้องแข่ง Summer Split ด้วยจะมีผลกระทบต่อการเล่นเกมไหม อินซือเจียเลิกคิ้วไม่ได้ไม่พอใจหรอกแค่คิดว่าที่นายเคยเข้าใจผิดว่าเขาคือ WEI เป็นเรื่องที่ไร้สาระไปหน่อย สอวี่เซาชิวไม่คิดว่าเรื่องนี้เขายังจำได้จนถึงตอนนี้นายสนใจคนคนนี้มากเหรอ พวกนายก็ไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้วนี่อินซือเจียเหลือบมองเขาเม้มปากบางเอียงศีรษะหายใจออกช้าๆกรอบหน้าของเขามีความโค้งมนที่คมชัด เงียบไปนานพอสมควรแล้วเขาก็เปิดปากพูดไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้หมายความว่าไม่สนใจ สอวี่เซาชิวนั่งอยู่กับที่มองอินซือเจียด้วยความตกตะลึงทันใดนั้นเขาก็นึกถึงอินซือเจียเมื่อ3 ปีก่อนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาแบบนี้ ตอนนั้นอินซือเจียยังไม่ใช่สอบเขาดูอ่อนเยาว์กว่าตอนนี้เล็กน้อย ผมยาวกว่านี้เล็กน้อยยืนอยู่หน้าโต๊ะทำงานของเขาขอคำตอบอย่างดื้อรั้น ทำไมเขาไม่มาแล้ว ตอนนั้นสอวี่เศร้าชิวก็กำลังปวดหัวอยู่ ไม่รู้สิโทรไปก็ติดต่อไม่ได้อีกฝ่ายบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมโต๊ะไม่ใช่เจ้าตัวขอเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าตัวก็ไม่ให้ หลังจากนั้นก็บล็อกฉันไปเลยคนอะไรเนี่ย อินซือเจียตอนนั้นอายุเพียง 17 ปีแต่เขาสูงกว่าสอวี่เศร้าชิวหนึ่งหัวการยืนอยู่หน้าโต๊ะทำงานนั้นสร้างความกดดันอย่างมาก นายไม่ได้เก็บข้อมูลอื่นไว้เลยเหรอ รูปถ่าย ชื่อหลัก สอวี่เศร้าชิวกุมหน้าผากรู้สึกเสียใจ ตอนนั้นติดต่อกันไม่ได้นานมาก ในวันสุดท้ายผู้จัดการก็รีบขอเอกสาร พอติดต่อได้เขาก็บอกว่ายังไม่ได้ถ่ายรูปฉันเลยให้เขากรอกข้อมูลอะไรก็ได้ไปก่อนแล้วค่อยส่งมาเพิ่ม ใครจะรู้ว่าจะเป็นแบบนี้เมื่อวานตอนประชุมใหญ่ฉันถูกด่าจนตายไปแล้ว โบนัสเดือนนี้ก็ถูกหักหมด อินซือเจียสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ตั้งแต่เด็ก เขามีสีหน้าเย็นชาเม้มปากแน่นไม่ได้พูดอะไรแต่กำปั้นที่กำแน่นก็เผยให้เห็นถึงสถานการณ์ของเขาในขณะนั้น สอวี่เศร้าชิวกลัวว่าเขาจะชกเข้ามาจริงๆ นานมากเมื่อเห็นว่าอินซือเจียไม่พูดอะไรเขาลองหยั่งเชิง รอก่อนอีกสัก 2-3 วันไหม ฉันเป็นคนรับผิดชอบเขามาก่อนเขาก็หายตัวไปบ่อยครั้งนี้อาจจะมีเรื่องด่วนจริงๆเรามาดูกันอีก 2-3 วันบางทีเขาอาจจะมาก็ได้นะแม้ว่าการพลาดการรายงานตัวและการมาสายในการฝึกซ้อมอาจจะทำให้เสียสิทธิ์ได้โดยตรงแต่ถ้าเขาเล่นได้ดีทุกอย่างก็สามารถพูดคุยกันได้เดี๋ยวฉันจะไปรายงานผู้จัดการ เมื่อได้ยินดังนั้นไหล่ที่ตึงของอินซือเจียก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อยเขาพยักหน้าตอบรับ สอวี่เศร้าชิวถ้าไม่มีอะไรแล้วนายกลับไปก่อนเถอะฉันต้องเขียนรายงานประจำสัปดาห์แล้วเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการประเมินนะ อินซือเจียทราบแล้วเขาปิดประตูสำนักงานเมื่อหันหลังออกไป อย่างไรก็ตาม1สัปดาห์ผ่านไป1เดือนผ่านไปอินซือเจียผ่านการฝึกซ้อมและเซ็นสัญญาเป็นนักกีฬา e-sport มืออาชีพของ AVG แต่เพื่อนร่วมทีมคนเดิมก็ไม่มาตามนัดเขาจึงค่อยๆไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก ในวันที่ลงทะเบียนบัญชีผู้เล่นสอวี่เศร้าชิวบอกกับเขาว่าไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ฉันจะรายงานไปยังลีกเองแล้วจะเปลี่ยน ID พร้อมเพิ่มชื่อทีมให้ แต่อินซือเจียไม่คิดเลยบอกกับเขาทันทีว่าผมไม่ใช้บัญชีนั้นแล้ว สอวี่เศร้าชิวตกใจอ้าวทำไมล่ะแล้ว skin ของนายล่ะ ก่อนที่เขาจะมาสอวี่เศร้าชิวพบว่าบัญชี SJUE มี skin มากที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดในบรรดาผู้เล่นฝึกซ้อมในรุ่นเดียวกันมี skin หายากที่แม้แต่นักกีฬาเก่าๆก็ไม่มี อินซือเจียไม่ได้ตอบตรงๆเขาเพียงแค่พูดว่าบัญชีใหม่ผมจะลงทะเบียนเสร็จแล้วจะรายงานนายโดยตรงยังไม่ได้คิด ID เลย งั้นก็ได้ สอวี่เศร้าชิวดึงสติกลับมาจากความทรงจำมองอินซือเจียที่ดูสูงใหญ่ขึ้นมากต่อหน้าเขาตระหนักว่าตอนนี้คนคนนี้น่าจะสูงกว่าเขามากกว่าหนึ่งหัวแล้ว ผู้ชายเมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วยังสามารถสูงขึ้นได้อีกเหรอ ในฐานะคนที่หยุดสูงตั้งแต่เรียนจบมัธยมปลายสอวี่เศร้าชิวรู้สึกโกรธเล็กน้อยจึงไล่เขาไปด้วยความไม่พอใจ พอแล้วรู้ว่านายสนใจเขามากเดี๋ยววันหลังฉันจะช่วยสืบหาเบาะแสของคนคนนี้อีกทีนายกลับไปฝึกซ้อมเถอะ หลังจากอินซือเจียจากไปสอวี่เซาชิวก็นั่งเหม่ออยู่หน้าคอมพิวเตอร์สักพักแล้วก็เปิดบัญชี QQ ที่ไม่ได้ใช้มาหลายปี ตั้งแต่ใช้ WeChat ในการทำงานสอวี่เซาชิวไม่เคยเข้าสู่ระบบ QQ อีกเลยต้องใช้การยืนยันข้อมูลต่างๆนานากว่าเขาจะเข้าสู่ระบบได้ ชื่อบัญชีนี้ยังคงเป็นเสี่ยวสอวี่ AVG คอมพิวเตอร์ไม่ได้ถูกเปลี่ยนประวัติการแชทก็ยังคงอยู่ ทุกอย่างดูเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง 3 ปีผ่านไปจากปลายนิ้วโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ หน้าต่างแชทของ WEI อยู่ติดกับ SJUE ทั้งสองคนมักจะพูดถึงอีกฝ่ายในขณะที่คุยกับสอวี่เซาชิวข้อความสุดท้ายที่อินซือเจียส่งมาในบัญชีนี้คือการถามว่า WEI ได้ส่งตารางมาหรือยัง แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแล้วสอวี่เซาชิวมองดูประวัติการแชทอย่างเศร้าสร้อย ในช่วง 3 ปีนี้ผู้จัดการคนก่อนลาออกไปตัวเขาเองก็เติบโตจากเสี่ยวสอวี่จนกลายเป็นผู้จัดการคนปัจจุบันของ AVG มีเพียงอินซือเจียเท่านั้นที่ยังไม่เคยได้เห็นว่าเพื่อนร่วมทีมคนแรกที่เคยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันเป็นอย่างไร